อ่ะเดี๋ยวผมกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT Set สิบเอ็ด กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเล่น Lobby พี่ Kayn อีกแล้ว เพราะว่าผมเจอเป็นครั้งที่สองแล้วนะ มีครั้งที่แล้วไปนะครับ สามารถย้อนไปดูกันได้นะ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมเจอนะครับ รอบที่แล้วผมเล่นเป็น Kog'Maw ใช่ไหมแล้วผมรู้เลยว่าต้องเล่นต้นเกมที่แบบทำยังไงก็ได้นะ ให้ strong ที่สุดนะครับ และที่ผมคิดไว้นั่นก็คือผมจะเล่นเป็น duelist นะครับ ผมใช้ดาเลียสมาแบกช่วงต้นเอานะครับ มาดูว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับในล็อบบี้นี้แล้วผมจะ win ล็อบบี้นี้ได้หรือเปล่าครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ถึงเลือก augment ชิ้นแรกนะครับ อันนี้คิดไว้ก็คือ Combat แน่นอนไม่ต้องการ Econ แต่ว่าไอ้ Trade Sector นี่มันก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรา roll ฟรีได้ทุกรอบอะแล้วมันจะทำให้เราแบบว่ามีโอกาสเจอดาเลียสสองดาวได้เร็วนะครับ นี่ผมก็เลยขออนุญาตละกันเนาะไม่เอาละ combo combat ตอนนั้นที่คิด <laughs> ก็ตอนแรกคือกะจะเอา combat แล้วครับเพราะว่าผมจะเอามาสู้แล้วผมจะ save เลือดต้นเกมให้ได้แบบเยอะที่สุดนะครับ แต่มี Trade Sector มาก็โอเคไม่แย่ นี่ผมก็อัพเวลไปเลยนะครับ เล่นบอร์ดนี้ไปเลย อ่าก็ใช้ดาเลียช่วยแบกไปก่อนนะครับ เป็นสอง duelist สอง Unbound แล้ว จะ save เลือดได้หรือเปล่า อันนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมั่นใจนะครับ บอร์ดเราก็งั้นๆนะ <laughs> ของก็ slam ไม่ได้นะครับ ค่อนข้างแย่เลยนะ ก็ผ่านไปสามรอบแล้วครับ เสียเลือดไปสิบหน่วยอยู่ที่หก สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเราไม่มีของเลยนะมา slam ของไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยคิดไว้ว่าจะหยิบหยิบมาเป็นเกาะนะ แล้วก็จะเอาไป slam เป็นไททันให้ดาเลียสถือไปก่อนนะครับ อาจจะช่วย save เลือดได้นิดหนึ่งนะ ต้องเล่นต้นเกมครับ คือใส่ต้นเกมยังไงก็ได้ให้เราแบบเสียเลือดน้อยที่สุดนะ ถ้าเกิดไปเล่นช่วงเอ่อเก็บเงินไปเล่น fast อะไรวันนี้ก็เรียบร้อยครับ แพ้แน่นอน <laughs> บอสโฟแน่นอนนะครับ โดนพี่เคนกระซวกหน้าเขาให้ โอเค ผมก็ได้เกาะมาแล้ว แล้วก็ slam เป็นไททันนะครับ บอร์ดผมก็เหมือนเดิมเลย แต่ว่าได้ดาเลียสสองดาวมาแล้วนะครับ ด้วยการ roll ฟรีนะ อันนี้ผมก็รอเหลือแค่หมัดนะครับ ได้หมัดมาผมก็จะทำเป็น เอช โอ เจ ให้นะ เป็นดูดเลือดไททันนะ แล้วผมได้หมีมาด้วยนะครับ อันนี้ลืมบอกไปนะ ได้หมีมาจากนี่แหละ การ roll ฟรีนี่แหละ ค่อนข้างจะดวงดีนะครับ เพราะว่าเกมนี้ผมจะเล่นเป็นหมีแบกด้วยนะ ก็เล่นเป็นบอร์ดนี้ไป ตอนนี้เปลี่ยนบอร์ดนิดนึง ใช้เป็นไอ เอลูนมาช่วยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะ แล้วผมน่าจะอัพเวลหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงไม่อัพเวลวะเพื่อน อ๋อโอเค ตอนนั้นผมน่าจะลืมครับ จริงๆควรอัพเวลแล้วก็ลงเป็นไอ้นี่ไปนะ ลงเป็นไอ้ยอริกไปนะครับ แบบนี้นี่แพ้แน่เลยอะ fight นี้ ตอนนี้เลือดเหลือ แปดสิบหก แล้วนะครับ ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าอยู่ที่ หก เหมือนเดิมนะครับ โอเค สแลมเป็น เอช โอ เจ ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วผมแอบ roll ไปนะครับ รอบที่แล้วคือใส่หมดตัวเลยนะ กะหาแบบว่าหมีสองดาวนะครับ เพราะหมีแพ้อยู่ แล้วก็เจอเป็นหมีจริงๆนะครับ ได้หมีสองดาวมาเรียบร้อยเลย เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดีนะครับ อันนี้อีกประมาณไม่กี่ turn แล้วผมน่าจะเปลี่ยนของอ่าจากดาเลียสให้หมีแล้วนะ ผมรอดูว่าดาเลียสมันจะช่วยแบกได้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วควรเปลี่ยนเลยก็ดีนะครับ อันนี้ผมอ่าน่าจะอยากทดสอบดาเลียสว่ามันจะเก่งหรือเปล่า <laughs> จริงๆมันก็แบกได้นะครับ ถ้าหมีไม่สองอะนะ แต่นี่หมีสองก็ควรเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นตามความจริงแล้วอะที่ควรจะเล่นนะอ่า ประมาณนั้นครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเก็บ econ แล้วครับ ตอนแรกลังเลอยู่นะว่าจะไปเล่นเป็นอัมบาวหรือว่าจะเล่นเป็นไอ้นี่ดีครับอืมจะเล่นเป็นอัมบาวหรือจะเล่นเป็น duelist ดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องไปเล่นเป็น duelist ครับ เพราะว่าเหตุผลบางอย่างเดี๋ยวรอดูกันในรอบหน้า เหตุผลที่ว่านั่นก็คือผมได้ spat duelist นั่นเองครับ มันทำให้เล่นหก duelist ได้โคตรเร็วเลย ผมก็เลยอ่ะโอเค กู commit ละกันเกมนี้ แต่ได้ spat อัมบาวด้วยนะ แต่ลังเลอยู่ว่าอ่ายังไงดีนะ ยังไงดีนะ duelist ละกัน อยากเล่นหมีนะครับหมีสองดาวด้วยก็เลยอ่ะ duelist เลยจัดไป โอเคก็ roll นะครับ ได้หมีมาด้วย โอเค ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เปลี่ยนของหรือยังเนี่ยทำไมถึงยังไม่ยังไม่เปลี่ยนของวะเพื่อน ทำไมอ่ะ โอเค ก็แอบงงอยู่นะ นี่ที่มาตัดอยู่นี่ก็แอบงงนะครับว่า เอ๊ะทำไมไม่เปลี่ยนของจากดาเลียสให้หมีสักทีวะ ไม่รู้ว่าคิดอะไรนะครับ ตอนนั้นผมลืมไปแล้ว อัดไว้หลายวันแล้วลืมนะครับ <laughs> โอเค ก็เล่นบอร์ดนี้ไปก่อนนะครับ เป็นเอ่อ spat duelist augment นี่ได้คู่มากับ จี เอส ด้วยนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ เพราะว่าของ damage เราก็ได้ใช้อยู่นะครับ ในเกมนี้นะ ผมจะเอาไปให้ไอ้ทิตนาถือนะครับสำหรับ จี เอส นะนะ ตอนนี้ผมก็พลิกกลับมาเป็นที่หนึ่งแล้วนะครับ ไฟลุกเรียบร้อยแล้วด้วยพลังของ Duelist นั่นเอง ก็น่าจะถอดของแล้วครับ มีคนเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมไฟเมื่อกี้ที่เหมือนมีคนจะเล่นหมี่กับผมนะ แต่เขาก็น่าจะต้องโยกไปนะครับ เพราะว่าผมมีหมี่เยอะกว่านะ น่าจะต้องหลีกนะครับ ถ้าไม่หลีกก็คือฝืนแหละ อันนี้คือโดนผมแน่แหละ ถ้าเกิดฝืนเนี่ย <laughs> โอเคก็ roll ครับ roll ต่อเลย ได้ดาเลียสสองดาวมานะครับ ก็น่าจะเก็บตังค์ขึ้นเจ็ดละ เดี๋ยวค่อยไป roll ทีเดียวตอนเวลเจ็ดนะครับ ตอนนี้ผมต้องรีบทำอะไรสักอย่างนะ เพราะว่าจะ save เลือดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เก็บ win streak ไว้ต่อด้วย เราจะได้มีเงินเยอะๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ตาม step เกม TFT นะครับ เราก็จะต้องแพ้เสีย streak ก่อนเข้า creep ทุกรอบ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไร โอ้น้ำตาจะไหลเลยแม่งเอ้ยเงินผมหายไป สี่ห้า บาทอะเมื่อกี้เนี่ยโคตรแย่โอเคไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ของที่ได้มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันเป็นของเวทส่วนใหญ่ ซึ่งซึ่งซึ่งเราไม่ได้ใช้อะนะ อันนี้ผมน่าจะต้องทำกุนซูให้หมีแล้วนะ ที่ผมคิดตอนนั้นนะครับ ผมน่าจะต้องหาธนูมาแล้ว อันนี้ผมต้องสแลมของแล้วนะ เพราะว่าผมจะ save เลือดนะครับ แล้วผมก็เหลือล็อตเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นกุนซูให้หมีหมีใส่กุนซูไม่แย่นะครับ ไม่แย่ไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้เก่งเท่านะ ไม่ได้เก่งเท่าสองไททันนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ใส่เป็นบีฮิมอสไปนะ คู่กับไอชื่ออะไรนะยอริกนะครับ บอร์ดเราก็หน้าตาประมาณนี้เป็นหก duelist เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัดมาที่เรื่อง augment ชิ้นที่สามนะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้ว แอบคิดอยู่ว่าเอาเป็นอะไรดี combat หรือว่า item ดี แต่ถ้าเกิดมี dupe นี่ผมหยิบแน่นอนนะครับ นั่นไง แล้วแม่งออกมาจริงๆ <laughs> แล้วผมมี dupe อยู่แล้ว ผมขาดหมีแค่ไม่กี่ตัวเองนะเนี่ย ผมก็ฮิตหมีแล้วอะคือแบบชิลละเกมนี้นะครับ แต่ combat นั่นก็น่าสนใจนะ combat caster แต่ว่าไม่เอาอะผมจะเอา dupe นะครับ เพราะผมต้องฮิตหมีแน่นอนเกมนี้ roll ครับ เมื่อกี้ผมข้ามรีซินไปด้วย ผมข้ามรีซินไปโคตรเยอะเลยเว้ย ผมลืม mark นะครับ แต่จริงๆมันหกด้วยแล้วด้วยอะเราก็เลยแบบไม่ได้ซื้อเท่าไหร่นะที่คิดตอนนั้นคือมันแอบอ่ากีฟอีคอนเรานะครับ เพราะรีซินมันตัวสี่บาทนั่นเอง ซึ่งเอามาใส่ในบอร์ดมันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ครับ ก็เลยอ่ะเล่นเป็นบอร์ดนี้ไปก่อนแล้วกัน ก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ ข้ามรีซิน เผื่อแบบบางคนสงสัยนะครับว่าทำไมไม่เอารีซินนะ โอเค อันนี้ขาดหมี่แค่ตัวเดียวนะ เพราะผมมี dupe สามอันนะ ซึ่งถ้าผมมีสามดาวไว้แล้วผม streak ได้ยาวๆนี่เกมนี้ผมก็น่าจะชนะไปได้ชิวๆแล้ว เป็น encounter แล้วครับ เป็น encounter ของอูเดีย อูเดียจะให้ไอเทม support กับคุณมาใช้สามรอบไปเอง โอเค ผมก็น่าจะเลือกไอเทม support ตีเร็วมานะ แต่ก็เกาะก็น่าสนครับ แต่ผมน่าจะบ้าโรคจิต <laughs> เน้นหมี่ซอยเร็วแล้ว โอเค ได้เป็นหมี่มาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้หมี่ผมก็สามดาวเรียบร้อยแล้วครับ มา รู้เลยเกมนี้ผมน่าจะ win lobby ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมฮิตเร็วมากเลยนะ อันนี้ผมได้ลิงด้วยนะ ผมน่าจะเอาลิงมาเล่นนะครับ น่าจะถอดไอเอ่อเทสออกไปนะ น่าจะขายเทสแล้วก็เอาลิงมาแทนนะครับ แล้วก็ค่อยหาเป็นไดอาน่ามานะ แล้วเพราะนั้นเราค่อยหาลีซินมาใส่แล้วก็ได้แล้วก็หลอดได้เศษด้วยแต่ทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ได้เป็นเฮเวอรี่ระหว่างไอเคียน่ากับลิงด้วยนะครับทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้น ก็ตัดไปที่เรื่องไอเทมนะครับ อันนี้ผมอยากได้เป็นธนูนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะ ถึงเราหรือเปล่านะครับ แต่ผมจำได้ว่าน่าจะถึงนะ น่าจะไม่มีใครอยากได้แล้วธนูช่วงนี้นะ ก็น่าจะเสร็จเราแล้วครับ เพราะเราจะเอาไปทำกุนซูให้หมีครับ หมีสายซอยนั่นเอง เอ้ยฉี่ไอพี่ชายเดินเฉียดไปไอ้ที่ผมนึกว่าพี่ชายเขาจะหยิบไปละ โอเค น่าจะได้ครับ แต่คนนั้นเขาก็ไม่เอาธนูนะ เรียบร้อยนะครับ เราได้ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเราได้เป็นลีซิน ได้เป็นแดน่ามาเกมนี้เราก็ win lobby เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามีเราสามแล้วด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งคนอื่นไม่น่าจะไหวกับเราแน่นอนอ่ะแล้วเมื่อกี้ผมข้ามแดน่าวะนะ เดี๋ยว <laughs> อะไรของผมวะ แอบมึนวะเนี่ยต้องใส่อัดตอนกลางคืนแบบว่าแล้วง่วงนอนนะมองเล่นเบอร์เบอร์นะครับ เกมนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เกมก็ scout board คนอื่นมีคอกมาวสามดาวด้วยนะ อันนี้ก็กดยอมไปเลย ต่อหน้าผมเลย ต่อหน้าต่อตาคือน่าจะ roll ไม่ hit นะครับ roll ไม่ hit แล้วก็น่าจะไปแล้ว เพราะว่าเขาอยู่ที่แปดด้วยนะ ยังไงเล่นต่อไปเขาก็น่าจะแพ้แน่นอน ก็เลยชิงกดยอมไปเล่นใหม่ดีกว่า ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วผมน่าจะเจอ น่าจะเจอเขาด้วยนะ โอเคนะครับ ก็ชนะฟรีไปนะครับ รอบนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย เราไม่ต้องเสียเลือด <laughs> ไม่ต้องเสียเลือดอะไรยังไง เราก็ชนะอยู่ดีแล้ว เพราะบอร์ดเราตึงอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูคนอื่นดีกว่านะครับ ในรอบคลิปนี้ผมก็น่าจะหาของให้ทิตาน่าเพิ่มนะครับ ทิตาน่าผมถือของชิ้นเดียวเองนะตอนนี้ แต่ได้เป็นของแท้งล้วนๆเลย น่าจะต้องเปิดแอนวิลแล้วครับ ที่ผมจำได้นี่ผมน่าจะทำเป็นการ์ดเบรกนะ เพราะว่าเป็นของ damage ที่ผมสามารถทำได้อยู่อย่างเดียวนะครับตอนนี้ แต่ถ้าจริงๆทำเป็นโมเรโลก็ไม่แย่นะครับ ได้ตัดฮิวนะ แต่ว่าไม่เอาอะอยากทำอันนี้นะ แล้วก็ได้เวลาใช้เงินของเราแล้วครับ โลครับ หาไดอาน่าหาลีซินนะผม นะได้เวลาแล้วเพราะว่าเกมจะจบแล้วนะได้มาแล้วครับไดอาน่าแล้วก็ขึ้นแปดไปเลยแล้วเติมไดอาน่านะครับ แล้วก็หาลีซินมาลงแทนตัวใดสักตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นยาสึโอะนะครับน่าจะเอา ลีซินแทนยาสึโอะแล้วก็เราก็จะได้ Dragon Lord ด้วยนั่นเองนะครับเกมนี้ซึ่งทำให้บอร์ดเราเก่งแน่นอน อันนี้ก็เจอเป็น บอร์ดบอร์ดเฟสนะครับแต่เราก็จะชนะชนะได้อยู่ เป็น encounter นะครับโชแกตโชแกตจะแจก dupe อีกแล้วซึ่งเกมนี้นี่แบบแจก dupe โคตรเยอะ <laughs> โอเคผมก็เอา dupe มาครับซึ่งไม่รู้ว่าไปทำอะไรเหมือนกันน่าจะเอาไป dupe แดน่าให้ได้สองดาวครับแล้วผมก็น่าจะ roll เวลแปดนี่แหละครับหา Dragon Lord มาเติมนะทำให้บอร์ดเราแข็งขึ้นนะครับ น่าจะต้องหาลีซินนะซึ่งไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่าด้วยเจอไหม roll ต่อเพื่อน roll โอเคเจอเป็นแดน่าสองดาวนะครับซึ่งไม่ได้มีประโยชน์นะเพราะยังไงผมก็น่าจะใช้ dupe อยู่แล้ว เพราะว่า dupe ผมไม่ได้ใช้ทำอะไรละ roll ต่อครับขาย โอเคได้เป็นอ่าไซย่ามานะผมผมเปลี่ยนเลยเอาไซย่าลงแทนนะครับเพราะว่าได้ Dragon Lord มาแล้วก็ใส่ของที่ยอริกถือไว้ให้มันไปนะครับแล้วก็ dupe แดน่าเป็นสองดาวแต่บอร์ดเราก็โคตรแข็งแล้วตอนนี้เรามีลีซินด้วยนะครับอยู่ในบอร์ดเอ้ยอยู่ในไอ้นี่แต่ว่าเล่นไม่ทันนะตังค์ไม่พอด้วยแหละ ก็ชนะชิวๆเลยนะครับเพราะบอร์ดเราแข่งโป๊กเลยอันนี้ก็ได้เป็นสามดาวก็หลอดเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะ win out lobby เรียบร้อยแล้วคนอื่นไม่น่าจะไหวกับเรานะซึ่งเลือดเราเหลือตั้งเจ็ดสิบเก้านะครับต่อให้แพ้รอบนี้ไปยังไงผมก็เลือดไม่ต่ำกว่าห้าสิบห้าของอันดับที่สองแน่นอนผมก็น่าจะชนะแน่นอนนะเกมนี้ อันนี้เป็นบ้านของเอ่อคอกมาวนั่นเองก็ตึงนะผมเคยทำคลิปเจอ Kayn เล่นคอกมาวไปอยู่นะครับแต่ผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งตอนนั้นลองย้อนไปดูได้นะครับมีเหมือนกันนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมพากยาวเลยกันน่าจะเป็น fight สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ fight สุดไม่น่าจะแหละมันคือ fight สุดท้ายแล้วนะครับ คอกมาวมีคิแสงด้วยนะโคตรแรงนะครับแต่ไม่ไหวกับหมี่ข้างนะห <laughs> มี หมีตีเร็วที่สุดในยุคอะไอ้เหี้ยหมีใส่กุนตัวมาดิ โอเคก็ทุบยับไปเนโกะเนโกะแทงนะครับซึ่งยืนรับ damage ได้โคตรเยอะอยู่แต่ว่าหมีเราไม่ตายอะเลยแล้วเข้าถึงตัวเรียบร้อยแล้วก็โดนหมีกระซวกหน้าเขาให้ไปเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นชัยชนะของผมไปในรอบนี้ win streak แปดนะครับยาวๆเลยหลังจากได้มีสามดาวมาก็ไม่แพ้ใครอีกเลยนั่นเอง <laughs> เรียบร้อยแล้วครับเจอ Kayn Kayn ก็จะสับหน้าคุณนั่นเองไปแล้วหนึ่งนะครับถ้าผมอยู่ที่หนึ่งผมก็จะได้ที่หนึ่งในเกมนี้ไปนะ บอกเลยว่าชิวๆกับ comp หมี่ข้างหก duelist ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับถ้าเกิดเจอ Kayn นะ โอเคก็ไปชัยชนะของผมไป เลือดเหลือโคตรเยอะเล่นได้ยาวๆเลยผมเล่นได้ยันเวลเก้าอ่ะเออ เล่นเลยยันจบเกมอะยังไงผมก็จะที่หนึ่งอยู่แล้ว ถ้าเกิดผมไม่เจอ Kayn นะบอร์ดผมค่อนข้างแข็งนะครับ หาไซย่าสองดาว ให้หาราคาสองดาว หาไซย่าสองดาวยังไงผมก็ที่หนึ่งนะครับ เกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับ ในคลิปนี้ด้วยเดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ